ช่วงนี้คุณจะต้องมีสติแล้วก็ใช้สมาธิให้มากๆนะสำหรับคนที่ชอบกู้สินเชื่อนอกระบบ คนที่ชอบกู้เนี่ย บางทีก็รู้อยู่แล้วนะว่านอกระบบเนี่ยไม่อยากจะแนะนำหรอก ถึงแม้ว่ามันจะกู้เงินได้ง่าย กู้เงินได้จริง ตรงนี้ยอมรับ แต่ว่าไม่ชอบเลยนะ ที่เขามีการติดตามทวงแบบโหดๆ คือถ้าคุณจะไปกู้คุณก็ควรจะดูตัวเองด้วยนะ ว่าคุณจะเอาไปคืนเขาได้หรือเปล่า ไม่งั้นคุณจะโดนทวงโหด ทวงจิก โทรตามทุกวัน โทรนู่นโทรนี่ โทรจนเครียด พูดถึงแอปกู้เงินที่กู้ได้ง่ายได้เงินไวเนี่ย แล้วเขาทวงโหดของคุณเนี่ย จริงๆแล้วมันมีวิธีหลีกหนีให้ไกลนะ หนึ่งเนี่ยคุณก็อย่าไปยุ่งกับแอปพวกนี้ สอง ถ้าเกิดว่าคุณยุ่งไปแล้ว คือไม่อยากจะคุยกับมันแล้วเนี่ย เพราะว่ามันโทรทวงมาทุกวี่ทุกวัน เริ่มจากการที่คุณไม่ต้องรับสาย คุณก็ บล็อกเบอร์ไปเลย แล้วคุณก็หาแอปที่มันสำหรับเป็นแอปที่ตรวจจับอะเวลาใครโทรมาแล้วมันบอกเราแบบนี้นะ ติดตั้งไว้ในเครื่อง เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะโทรน้อยลง แล้วมันก็จะเลิกโทรไปเอง มาดูแอปกู้เงินเลยนะ แอปกู้เงินที่กู้เงินได้ กู้เงินได้จริงเนี่ยนะ คัดเด็ดๆมาเฉพาะตัวตึงของประเทศไทยเลย รับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอน ตัวแรกสินเชื่อฉับไวยืมสบาย เห็นไหมว่ามันจะเป็นแอปพลิเคชันจากจีน แล้วก็เป็นสินเชื่อที่กฎหมายไทยไม่ได้รับรองนะ คือธปท.ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ มันกู้ได้จริง หมายถึงว่ากู้แล้วได้เงินมาจริง แต่ว่าดอกเบี้ยค่อนข้างแพงมากๆ แพงแบบเท่าตัวเลยก็มี แล้วคุณยืมเงินมาแล้วก็ต้องจ่ายคืนภายในเจ็ดวันด้วย ถ้าเกินเจ็ดวัน คุณเตรียมตัวเลยนะ คุณหาอีโมจิหน้ารำคาญ หน้าหงุดหงิด หน้าเครียด รอไว้ได้เลย เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเขาจะโทรมาหาคุณ โทรมาทุกวัน โทรแบบจิก โทรแบบว่า พอคุณไม่รับใช่ไหม ก็โทรไปหาญาติพี่น้อง โทรไปหาเพื่อน โทรไปหาทุกๆคนที่มีรายชื่อเนี่ย อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณ อีกตัวหนึ่งมีชื่อว่าสินเชื่อแมวเหมียว ตัวนี้คุณจะเห็นว่ารูปแบบแอปเขาเนี่ยค่อนข้างน่าเชื่อถือดูดีเชียวละ เขาได้เงินจริงๆ ให้เงินจริงๆ คิดดอกเบี้ยก็แพงจริงๆ คือแล้วคุณจะต้องไปคืนภายในเจ็ดวันเหมือนกัน สเต็ปของแอปจีนนะ แอปกู้เงินเถื่อนๆพวกนี้ ก็จะมีการดำเนินการที่คล้ายกันไปหมดทุกอย่าง รวมไปถึงสิ่งที่เหมือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณไปเช็คจากธปท.เนี่ย คุณก็ไม่เจอเหมือนกัน มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายของไทยเลย ไม่มีอะไรรับรองอีก แถมให้อีกตัวหนึ่งเงินกู้ด่วนฟ้าผ่ายืมเงินด่วน เป็นแอปพลิเคชันของจีนเช่นกัน กู้เงินได้มาจริงๆรับเงินกันจริงๆแต่ว่าภายในเจ็ดวันก็ต้องมาคืนถ้าเกินก็มีระบบทวงโหดเช่นกัน ทวงจนหลอนเลยก็มี บางครั้งเนี่ยนะแอปนี้ก็จะมีแบบประมาณว่าเกิดว่าคุณเข้ามาสมัครนะไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจเนี่ยระหว่างนี้คุณก็จะยกเลิกอะไรไม่ได้ถูกไหม แล้วพอคุณได้ส่งบัตรประชาชนส่งข้อมูลอะไรไปแล้วแบบนี้ยกเลิกไม่ได้ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันผ่านไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะโอนเงินเนี่ยเข้ามาให้คุณคือคุณจะเป็นหนี้เลยแบบอัตโนมัติโดยที่แบบเฮ้ยบางทีคุณก็ไม่ได้เต็มใจนะ คุณคิดดูแล้วกันถ้าเกิดว่าเขาให้คุณกู้ สามพัน ใช่ไหม เขาจะโอนเงินมาให้คุณจริงๆเนี่ยแค่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วมันจะหายไป หนึ่งพันสองร้อย คือหายวับไปเลย เวลาคืน คุณจะต้องคืน สามพัน พร้อมกับดอกเบี้ย ฉะนั้นคนที่ชอบการยืมเงินบ่อยๆนะจากแอปนี้เนี่ยยืมบ่อยอะเท่ากับว่าคุณก็เป็นหนี้บ่อยเสียดอกให้มันเรื่อยๆถูกไหม ฉะนั้นคุณคิดให้ดีนะถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนจริงๆ คุณไม่ต้องไปยุ่งดีกว่า และอย่างคุณกู้มาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องคำนวณดีๆด้วยว่าเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะมีเงินเนี่ยมาคืนเขาไหม